ไปออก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 ไปดันเข้าไปข้างในดันเข้าไปข้างในเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไป
ออกไป ตั้งหลัก
เอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไป
โอ้
เคเคเคตีเลยตีเลยตีเลย
เอ้า
อุ้มศพเพื่อนด้วยอุ้มศพเพื่อนด้วย เพื่อนชุบเพื่อนด้วย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
โฟกัสเพื่อนหน่อย
มาชุบข้างในมาชุบข้างในมาชุบข้างใน
อุ้มมาอุ้มมา
อย่าไปหน้าประตู
อย่าไปหน้าประตูอย่าไปหน้าประตู
ข้างใน
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะ ชุบอีกชุบอีกมันยิงกดได้เฉยชุบไปชุบไปเรื่อยชุบไปเลย
อย่ามาอยู่ตรงนี้เอาโดน
ออกออกออกไปออกไปออกจากหน้าประตูออกจากหน้าประตู
เห็นไหมเนี่ย
ไปออกไปออกไปก่อนออกไปก่อนตำรวจออกไปก่อนตำรวจออกไปก่อนดิตำรวจออกไปก่อน
ออกไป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 ดันเข้าไปข้างในดันเข้าไปข้างในเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไป
ออกไป ตั้งหลัก
เอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไป
โอ้ย
เอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไปชุบเอาเพื่อนไปชุบ
ได้มาทำเหี้ยไม่ได้
กูได้กูได้เพื่อนอยู่กูได้เพื่อนอยู่ไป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 
เอามาชุบอะไรตรงนี้เอา
อย่าขวางหน้าประตู
ให้มันเข้ามาอย่าเล่นหน้าประตูอย่าเล่นหน้าประตู
อย่าเล่นหน้าประตู
ชุบอะไร
ไปไปดันเข้าไป
เข้ามา
เอาเนี่ยเพื่อนชุบด้วย
พลิกล็อกพลิกล็อกพลิกล็อกอยู่ไหนพลิกล็อกอยู่ไหน
เข้ามาไงเข้ามาไง
ทำไมมันติดผมอ่ะ
ตายแล้ว
พลิกล็อกอยู่ไหนพลิกล็อกพลิกล็อก
ตาย
มึงไปแทงเลย
เอาศพตำรวจมาด้วยเอาศพ
เอาศพตำรวจเข้ามาศพตำรวจเข้ามาให้หมด
เอาศพตำรวจมาด้วย
ไปเล่นหน้าประตูถอยถอย
เล่นหน้าประตูเล่นตรงนี้ปล่อยมันเข้ามาค่อยโถม
เฮ้ยพลิกล็อกช่วยเพื่อนพลิกล็อกช่วยเพื่อน
ถอยถอย
พลิกล็อกอยู่ไหนพลิกล็อกอยู่ไหน
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยใครที่ไม่มีอ่ะ
ดูอยู่ไม้ค้ำอยู่
คำไว้ไม้มาคำไว้ไม้คำไว้
โอ้โดนเพื่อนแทงตาย
ไปเล่นที่โถงไปเล่นที่
แต่อย่าไปอยู่หน้าประตูแต่อย่า
กลับมากลับมากลับมายืนตำแหน่ง
กลับไปเดิม
กลับมายืนที่เดิมกลับมายืนตำแหน่ง
ไม่ไม่มึงมาเล่นนี่เลยมาเล่นประตู
ถอยถอยมานี่ถอยมานี่มานี่หมดเลย
ถอยมานี่หมดถอยมานี่หมดถอยมานี่หมดเร็ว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 
ตำรวจเข้าประตูนั้นมามึงค่อยโถมนี่นี่มานี่
ตรงนี้ตรงนี้ยืนรอยืนรอนี่ยืนรอนี่ยืนรอนี่ถ้าตำรวจเข้ามา
ตำรวจเข้าเข้าประตูนั้นมามึงโถมเลย
เฮ้ยออกออกออกจากประตูเลื่อนออกจากประตูเลื่อน
ออกจากประตูเลื่อนออกจากประตูเลื่อนเข้ามา
ปล่อยให้ประตู
ปิดให้ประตู มาเลย
ปล่อยให้ประตูปิด
ลองนี้แหละ
มีคน
ตำรวจเข้ามา
เอ็นเหลือเป็นร้อย
ให้มันเข้ามาเยอะก่อน
เพื่อนอ่ะรีเพื่อนเสร็จยังรีเพื่อนทุกคนยัง
ไม้มารอไม้มารอ
ฟัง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 หน่อยแป๊บนึงคือถ้าจะล็อกพีกอ่ะเข้าไปข้างในแล้วล็อกนะอย่าอย่าล็อกตรงนี้นะ อย่าอย่าแก้ตรงเนี้ย
กูพวกมามามารอมารอมารอ มันจะมาละ
ไม้เอ่อปากถอยไม้เดี๋ยวไม้เองเดี๋ยวไม้เอง
ไม้รอดูเลยไม้รอดู
ปากถอยมาก่อนปากถอยมาก่อน
เดี๋ยวรอดู
เล่นเล่น
ไม้กันลำไปด้วยไม้กันลำ
ไม้ก็จริงแต่อย่ายืนอย่าอย่าอย่ายืนกันขนาดนั้นเล่นเล่นไม่กี่คนพอ
แบ่งแบ่งแบ่งเป็นเซต
เล่นไม่กี่คนพอ
แบ่งเป็นเซต
ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวผมเซตสอง
เดี๋ยวเพื่อนชุบไม่ต้องห่วงนะ
เดี๋ยวเซตสองเอง
ใครมีใครคุมด้านหลังป่ะคุม
มี
ทีมด้านหลังอ่ะ
มีอยู่มีอยู่สามสี่คนมีอยู่
เราโดนจับไปเท่าไหร่เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียส
ดูเพื่อนด้วย
ไม่อยู่คนสอง
เหรอเราโดน
อยู่ข้างหลังไปเลยล็อกพิกอยู่
มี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 โดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรโฟกัสที่ตรงหน้า
ไม่หมายถึงศพมันอ่ะศพไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
อยู่หลัง
ซ่อนไปแล้ว ไอโฮมไปซ่อนไปแล้ว
มันไกลที่สุดมันอยู่อีกลึก
ไม่จริงยืนพร้อมหมากระจกก็ได้นะไม่ต้องไปยืน
โคโคกับเพื่อนหน่อยดิคนที่อยู่ข้างนอกอ่ะโคกับคนที่อยู่ข้างนอกด้วย
ปากเรา
ปากเราเก็บนะไม้เล่นก่อน
เดี๋ยวกูบอกเองเดี๋ยวกูบอกเองว่า
เมื่อกี้ปากเรารีบเข้ามัน
ให้ประตูเลื่อนมันปิดได้ปะ
อีโมเพื่อน
มันปิดแล้ว
ปิดแล้วเหรอภาพกูเห็นเปิดอยู่เลย
ไม่เป็นไร
บอกเองว่าต้องไปทางไหน
โฟกัสแค่ตรงหน้าเว้ยไม่ต้องสนใจสิ่งรอบข้างมันมาค่อยเล่น
เออเอาตรงนี้เอาตรงนี้แหละ
อย่าไปภาวะพะวงเยอะ
ไม้ยังพร้อมตลอดนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
เวลาเท่าไหร่นะเออ
เออตอนเลขอะไรสามสิบสอง
สี่สอง
ประมาณสี่สิบสี่ห้าไปเลยตีไป
ทำให้ดีที่สุดพี่เห็นสีแดง
ครึ่งชั่วโมงไป
เสร็จภารกิจ
ยื้อให้ได้นานที่สุดอะ
เดี๋ยวกูบอกเองว่าต้องการตอนไหน
เข้ามาหลวนเข้ามา
เฮ้ยมายืนมายืนห้องนี้ให้หมดอย่าไปยืนไอ้ห้องอื่นดิบอกเพื่อนดิ
ข้างในข้างใน
ใครใครรีบไปเช็คก็ไม่ต้องรีบไปเช็คตำรวจมัน
ไว้ไกลเลยศพตำรวจมึงอุ้มไหม
ศพตำรวจเอาไว้ไกลเลย
รถปล่อยเลย
เออคุณซานโตสโดนยิงได้นะมุมเนี้ย
เมื่อกี้ยืนยืนหลังประตูโดนยิงทะลุอ่ะ
ใช่ใช่ถอยถอยมาหน่อยแอบแอบหน่อยคุณซานโตส
ใช่มันมองไม่เห็นมองไม่มอง
เทคนิคเขานะเขาจะยิงเราล้มตรงหน้าประตูแล้วเขาจะแดกเราไป
ใช่ใช่
ระวัง
ถ้าเราล้มตรงหน้าประตูอ่ะ
อาวุธก็มีไม่ตีให้สลดเอาไปวะ
ตอนนี้
สรุปตำรวจใช้อาวุธได้ยังอ่ะตัว
แดกเพื่อนเราได้ไปประมาณสามคนอ่ะ
ไม่นอกจากกระบองอ่ะ
เอ็ม ไนน์
เอ็ม ไนน์ กระบอง
มายืนมายืนห้องนี้ให้หมดเลย
ให้เขาโถมมาอยู่ห้องข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราค่อยโถมไปหาเขา
ระวังประตูนะอย่าอยู่ตรงประตูเด็ดขาดเลย
กูจะใช้ปืนจริงเข้ามา
แล้วเตรียมตัวเตรียมนะ
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
เอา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 โถมเลยโถมเลยโถมเลย
ไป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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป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 
ไปเลยไปเลยเลยเอาเลยเอาเลยเอาแม่งเลยเฮีย
ไปลึกลึกลึกเอาเพื่อนเยอะ
ตำรวจเข้ามาศพตำรวจเข้ามา
โฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อนชุบได้เลยถ้ามันยิงยัดชุบได้เลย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 
ตีกันเองตีกันเองใครไม่ไหวถอยมาข้างในก่อนเอาดิเอาดิหัวม่วงเนี่ย
เอาศพเขาออก
ช่วยดันไปช่วยเพื่อนดันไปช่วยเพื่อน
ดันไปช่วยเพื่อนดันไปช่วยเพื่อน
เฮ้ยอุ้มได้ไงอะยังไม่ล็อกเลยอุ้มได้ไง
มันหยิบผิดใจเย็น
ๆปล่อยดิก็ปล่อยดิก็ปล่อยดิ
โอ้
ตีตีตี
ตีตายเลย
ไม่ไม่ผมติดติดบั๊กพี่
ถอยมาถอยมาถอยมา
แท็กทูเอาศพออกเอาศพเอาศพผู้ต้องหา
มาอุ้ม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 มา
เฮ้ยช่วยกวน
เหี้ย อดเลย
เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา
ไอ้เพื่อนเซตหลังมายังวะ ลงปืนนะ ฆ่าก็ไม่ได้
เฮ้ยเหลือนิดเดียวแล้วตำรวจมันบางแล้วตำรวจมันบางแล้วมันหมดแล้ว เฮ้ยเอาตัวหลังก่อนตำรวจมันบางแล้วตำรวจมันบางแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
รีบรีบมารีบมารีบมา
แล้วรีบปิดดิจะหมดแล้ว
ฟัง ฟังเสียงก่อนนะ ฟังเสียง
เฮ้ยยิงยิงไม่ล้มร้องไม่ได้นะเว้ย
ไม่ไม่ไม่ก็กดผิดกดผิดโทษโทษโทษ
ออกมาดัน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 ออกมา
เดี๋ยวแทตูสู้ๆแทตูน้องนั่นแหละอืมโคตรเท่
มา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 
เอาตายเอาตายไอ้เนี่ย
เอาดิเอาดิเอาดิเชี่ยนี่ก่อน
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
ไม้ออกไม้ออกไม้ออก
เอาไงดี แทตู สู้ๆน้องมือปืน
ไม่ต้องออก
อย่าออกประตู
ไม่ต้องออกไม่ต้องออก
ปั๊มปั๊มพี่ปั๊มพี่ปั๊มพี่
มันล้มแล้วมันแดกเรา
ออกมาออกมาออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาออกมาจากหน้าประตูออกมาจากหน้าประตู
ถ้ามันจะเอาเพื่อนซัดเลย ใจเย็น
มาม่ายิงกดไปนะ
ไปไป
พอพอพอเข้าไปเข้าไปเข้าไปรีเข้าไปรี
ไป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 กลับเข้าไปกลับเข้าไปกลับเข้าไป
ช่วยก่อน
เข้าไปรีเพื่อนเข้าไปรีเพื่อนมันน้อยแล้วมันน้อยแล้ว
ช่วยก่อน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  เหลือสองเหลือสองไหวเหรอเฮ้ยไหวเหรอตำรวจ
ตบลงมา
มานี่กลับมาก่อนกลับมากลับมาหมดกลับมาหมด
กลับมากลับมากลับมารีกลับมารี
เฮ้ยหลุดมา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  กำลังกลับกำลังกลับกำลังกลับ
เหี้ยเอ้ย
เข้านะ
ใจเย็นใจเย็น ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
เอาเลยเอาเลยออกมาแล้วเล่นเลยเล่นเลย
ผมเลยทะลุไปเลยทะลุไปข้างหลังทะลุไปเอาปืนทะลุไปเอาปืน
ไป
ปิดดิปิดดิ
ตับตับ
มึงจะไป
มาแล้วเปิดกูมาเปิดกูมาอืมอืม
ไปเอาตำรวจ
เอายังไงมันช็อตเอาหน่อยดิ
อีโมดิ
เออ
ตายทีเดียวอีกทีเดียวตายตายหมด
ตายแล้วตายแล้ว
กลับมากลับมาพวกมึงกลับมา
ไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไปกลับ
เอาเพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมา
เอาเพื่อนขึ้น
เออสวยกลับมาแล้ว
ไปข้างในไปรีข้างในไปรีเพื่อนข้างใน
กลับมา
ไปรีข้างในนะอย่า
ไปรีเพื่อนข้างใน
เฮ้ยอันนี้มันทางออกไอ้บ้า
ไปรีเพื่อนข้างใน
ทางนี้ทางนี้กลับมานี่
ไม่ได้เกิดเป็นซุปเปอร์สตาร์เหมือนใคร แต่แค่นี้ก็เข้าใจ รู้ดีว่ายังฝืนตัวเองมากไป ฉันก็คงไม่ได้อะไรอยู่ดีซุปเปอร์สตาร์ของเธอเป็นคนธรรมดาคนนี้ แม้ไม่ดังมากมายก็รู้สึกดี